เป็นตัวเลขที่อยู่ในบ้านของคุณอยู่ที่เสาบ้านหรือผนังบ้านเป็นเลขที่ใครมาเขียนเอาไว้ก็ไม่รู้เป็นเลขที่ผ่านหูผ่านตาเห็นกันอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นรุ่นของโทรศัพท์อาจจะเป็นรุ่นของทีวีอาจจะเป็นรุ่นของแอร์ของพัดลมที่ติดอยู่กับผนังอยู่ในบ้านของคุณในช่วงสงกรานต์นี้ก็เรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังเอาไว้หน่อยชาวราศีมีนนะครับอย่าเดินทางในช่วงกลางคืนได้ไพ่ขึ้นพุทธพยากรณ์นะครับดังนั้นต้องวางแผนสิ่งต่างๆล่วงหน้าให้อย่างชัดเจนโชคลาภสำหรับชาวราศีมีนนะครับประจำวันที่1เมษายน2562ครับชาวราศีมีนงวดนี้มีโชคไหมเนาะ มีจู่จ้ะชาวราศีมีนยังคงมีโชคอยู่เข้ามาบ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนักอาจจะไม่ได้ตรงอย่างที่คาดหวังนะครับและตัวเลขของชาวราศีมีนนั้นจะเป็นตัวเลขที่อยู่ ในบ้านของคุณอยู่ที่เสาบ้านหรือผนังบ้านเป็นเลขที่ใครมาเขียนเอาไว้ก็ไม่รู้เป็นเลขที่ผ่านหูผ่านตาเห็นกันอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นรุ่นของโทรศัพท์อาจจะเป็นรุ่นของทีวีอาจจะเป็นรุ่นของแอร์ของพัดลมที่ติดอยู่กับผนังอยู่ในบ้านของคุณนะครับเลขเหล่านั้นให้โชคของคุณนะให้โชคกับตัวคุณนะชาวราศีมีนดังนั้นลองไปดูซิมีเลขอะไรติดอยู่บ้างมีเลขอะไรเขียนเอาไว้บ้างนะครับติดอยู่ที่เสาอยู่ที่ฝาบ้านเลขนั้นให้โชคสำหรับชาวราศีมีนครับถึงแม้ว่าโชคลาภอาจจะพอมีอยู่บ้างอาจจะไม่ได้คาดหวังมากนักสำหรับชาวราศีมีนแต่โชคในงานก็ยังคงมีอยู่แต่ปัญหาในงานก็ยังคงมีอยู่เยอะและที่สำคัญชาวราศีมีนอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับในดวงชะตาเกณฑ์ช่วงนี้อย่าเพิ่งคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์การยอมรับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้รับ การยอมรับมากเท่าที่ควรนักนะครับแต่เอาว่าเงินดีเพื่อนฝูงดีเพื่อนร่วมงานดีแต่การได้รับเกียรติการได้รับการยอมรับยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรก็ช่างมันเถอะเนาะเพราะว่างานดีเงินดีเอาไว้ก่อนก็เป็นใช้ได้นะครับในช่วงสงกรานต์นี้ก็เรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังเอาไว้หน่อยชาวราศีมีนนะครับอย่าเดินทางในช่วงกลางคืนต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นไฟแดงอย่าเพิ่งฝ่าเห็นถนนโล่งๆก็อย่าเพิ่งพรวดออกไปความเร็วอยู่ในกฎหมายกำหนดจะทำให้ชาวราศีมีนพ้นในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันครับภาพรวมดวงชะตาในปักนี้สำหรับชาวราศีมีนนะฮะ ได้ไพ่ขึ้นพุทธพยากรณ์นะครับดังนั้นต้องวางแผนสิ่งต่างๆล่วงหน้าให้อย่างชัดเจนเพราะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องวางแผนทำสิ่งต่างๆการเรียงลำดับงานการเตรียมเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานการใช้ชีวิตของคุณช่วงนี้ต้องวางให้เป็นสเต็ปจะไปตายเอาดาบหน้าไม่ได้ดังนั้นมีนต้องวางแผนตั้งเป้าหมายทำสิ่งต่างๆเพราะมีอะไรที่จะต้องทำต้องรับผิดชอบเยอะมากเลยทีเดียวครับมีนอย่าลืมนะครับหากชอบคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกับพี่หมอท๊อปและกดกระดิ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าอัปเดตดวงเมื่อไหร่อัปเดตโชคเมื่อไหร่คุณจะได้ติดตามและทันเหตุการณ์ทุกงวดทุกโชคสำหรับคุณครับกับดวงเด็ดเด็ดดวงและพี่หมอท๊อปครับ
ได้สายสิญจน์หลวงพ่อแถม ศีลสังวโร พระเกจิวัดช้างแทงกระจาดจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถคุ้มครองรักษาป้องกันภยันตรายต่างๆ กำจัดทุกภัยและโรคได้ และเกิดสิริมงคล สนใจบูชา 080 997 9665 ย้ำ 080 997 9665